สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vios นะครับ คันนี้ติดตั้งนะครับสติ๊กเกอร์คาดข้างนะครับ เรียกว่า จี ที Street Version นะครับ เมื่อทำสีออกมาแล้วนะครับ งานสวยๆแบบนี้ติดตั้งสติ๊กเกอร์ จี ที Street Version เข้าไปตรงรุ่นนะฮะ ก็จะเกิดความสวยงามแบบนี้เลยนะครับ จะได้ตรงรุ่นเลยนะครับ จี ที Street Version นะครับ ตัวนี้ รถสีขาวใช้เป็นแดงตัดด้วยดำนะครับ ถ้ารถสีดำก็ใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ฮะ รุ่นของเขานะครับ จี ที Street Version ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ งานติดตั้งสติ๊กเกอร์คาดข้างนะครับ ตัวนี้ฮะ ตรงรุ่นนะครับ จี ที Street Version ใน Toyota Vios ปีมา สองพันสิบ นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดมีความสนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ สำหรับสติ๊กเกอร์คาดข้างใน Toyota นะครับ Vios นะครับ รุ่น จี ที Street Version ฮะ ดูมุมกว้างกันอีกทีนึงครับ นี่ครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ สนใจทักกันเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ